ปคม.จับโปรโมเตอร์มวยชาวจีนชื่อดังในไทย หลังถูกซัดทอดเป็นหัวหน้าขบวนการค้ามนุษย์แก๊งคอลเซ็นเตอร์รายใหญ่ หลอกผู้เสียหายหลายราย ร่วมลงทุนธุรกิจบิตคอยน์และหลอกลวงคนไทย ไปทำงานเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทำยอดไม่ได้ จับทรมาน โกนผม และช็อตไฟฟ้า พลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางแถลงผลการจับกุมนายทุนจีน หัวหน้าขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ หลังหลอกลวงคนไทยไปทำงานก่อนบังคับให้ทำหน้าที่โทรศัพท์หลอกลวงคนไทย ร่วมลงทุนเงินตราดิจิทัล โดยตำรวจชี้ว่าผู้ต้องหารายนี้คือนายหวง หรืออาหยงอายุ สามสิบสาม ปีสัญชาติจีนได้ตั้งขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ข้ามชาติ ร่วมกับคนจีนคนไทย และคนมาเลเซียเมียนมาและฟิลิปปินส์รวมกัน สิบเก้า คน และได้ร่วมกันกระทำความผิดในลักษณะค้ามนุษย์ และหลอกร่วมลงทุนในเงินตราดิจิตอลผ่านโซเชียลมีเดียและแก๊งคอลเซ็นเตอร์โดยเหตุเกิดเมื่อช่วงเดือนมกราคมถึงพฤษภาคมปีที่แล้ว มีพฤติการหลอกลวงคนไทย โดยการลงโฆษณาจัดหางานผ่านทางอินเทอร์เน็ต ในลักษณะเปิดรับสมัครทำงานบริเวณชายแดนไทยเมียนมาฝั่งแม่สอด เมื่อเหยื่อหลงเชื่อแล้วขบวนการก็จะนัดเหยื่อไปพบที่แม่สอด ก่อนบังคับพาข้ามฝั่งไปยังเมียวดีประเทศเมียนมา โดยใช้เส้นทางธรรมชาติเดินเท้าผ่านป่าข้ามแม่น้ำเมยหลังจากนั้นจะบังคับให้ผู้เสียหายโทรศัพท์หลอกลวงเหยื่อคนไทยด้วยกันเองเข้ามาร่วมลงทุนเงินดิจิตอลหรือบิตคอยน์แต่ในระหว่างผู้เสียหายนั้นถูกบังคับให้ทำงานได้ติดต่อขอความช่วยเหลือจากทางการไทย ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้ประสานขอความช่วยเหลือกับทางเมียนมาจนสามารถช่วยเหลือคนไทยที่ตกเป็นเหยื่อได้ทั้งหมด เจ็ด คนเป็นหญิง ห้า คนและชาย สอง คน ผู้เสียหายที่ถูกหลอกไปทำงานให้การว่าขบวนการนี้จะใช้วิธีการสแกมเมอร์โดยการปลอมโปรไฟล์ของผู้เสียหายแต่ละคนในแอปพลิเคชันต่างๆเช่น Tinder Badoo เป็นต้น แล้วนำแอปเหล่านี้ไปติดต่อกับกลุ่มคนที่เป็นเป้าหมายเพื่อหลอกลวงชักชวนให้ลงทุน เมื่อมีคนสนใจและหลงเชื่อให้ข้อมูลก็จะส่งข้อมูลของเหยื่อให้คนมาเลเซียและฟิลิปปินส์ในขบวนการดำเนินการต่อ ส่วนพวกตนนั้นถูกบังคับให้ทำงานวันละ สิบสอง ชั่วโมง ไม่มีวันหยุดและถูกบีบบังคับให้ทำงานตามยอดที่ตั้งเป้าเอาไว้ หรือจำนวนคนที่สามารถชักชวนได้ หากไม่ทำงานหรือไม่สามารถทำงานได้ถึงเป้าก็จะถูกส่งเข้าห้องขังหรือห้องดำ บางคนก็ถูกทำร้ายร่างกายจับโกนผม บางรายถึงขนาดถูกไฟฟ้าช็อตและหากเดินทางกลับประเทศต้องจ่ายเงิน ห้าหมื่น บาท เพื่อไถ่ตัวเองกลับประเทศ บางคนทนไม่ไหวถึงขนาดติดต่อให้ญาตินำรถนำที่ดินมาจำนองเพื่อหวังจะได้กลับบ้าน เป็นที่มาของการร้องขอความช่วยเหลือกับทางการไทย หลังจากทั้ง เจ็ด คนถูกส่งตัวกลับประเทศไทยตำรวจปคมหรือกองบังคับการการปราบปรามการค้ามนุษย์ได้เฝ้าติดตามจนสามารถออกหมายจับผู้ร่วมขบวนการทั้ง สิบเก้า คน ประกอบด้วยคนจีน สาม คน มาเลเซีย หนึ่ง คน ฟิลิปปินส์ หนึ่ง คน เมียนมา สาม คน และคนไทย สิบเอ็ด คน โดยมีนายอาหยงเป็นหัวหน้าขบวนการและนายทุนรายใหญ่ของขบวนการนี้จนกระทั่งสืบทราบว่าอาหยงได้เดินทางกลับเข้าไทยในเดือนพฤษภาคม ส องพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาโดยนำเงินที่ได้มาจากการหลอกลวงมาทำธุรกิจเปิดค่ายมวยชื่อดังและเป็นโปรโมเตอร์ในการจัดการแข่งขันต่อยมวยเวทีมวยต่างๆในประเทศเพื่อเป็นการฟอกเงินตำรวจปคมจึงเสนอศาลออกหมายจับอาหยงในสองข้อหาได้แก่หนึ่งสมคบกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปกระทำความผิดฐานค้ามนุษย์สองร่วมกันตั้งแต่สามคนขึ้นไปโดยสมาชิกองค์กรอาชญากรรมกระทำความผิดฐานค้ามนุษย์ด้วยการแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบจากการบังคับใช้แรงงานโดยสามารถจับกุมตัวได้บริเวณลานจอดรถหลังสนามมวยลุมพินีย่านรามอินทราเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมาโดยนำผู้ต้องหามาสอบปากคำเบื้องต้นให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา อย่างไรก็ตามขบวนการค้ามนุษย์กลุ่มนี้มีผู้ร่วมขบวนการ สิบเก้า คนสามารถจับกุมได้แล้วก่อนหน้า เจ็ด คนเป็นคนไทยทั้งหมดรวมนายอาหลงเป็นคนที่แปดและยังเหลือผู้ร่วมขบวนการอีก สิบเอ็ด คนที่ยังจับตัวไม่ได้ส่วนผู้เสียหายที่ถูกหลอกไปทำงานแม้จะเป็นผู้เสียหายแต่ก็จะถูกดำเนินคดีในข้อหาเข้าเมืองผิดกฎหมายตามพรบคนเข้าเมืองสืบจากข่าวรายงาน